คือว่าอาการป้าก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ อายเด้พี่น้องเอ้ยลูกเราก็ได้บ่ได้กล้าเข้ากล้องป้า ป้า อันเฮาเฮามามื้อนี้เฮามามอบเงินให้เจ้าเด้อป้าเด้อ
เออ
ลูกเจ้าบ่กล้าเข้ากล้อง เออ เมื่อยแรงบ่ตอนนี้ค่ะ
เมื่อยอยู่
เมื่อย ลูกบ่กล้าเข้ากล้องซ้ำ เฮาสิมามอบเงินให้เจ้า อันอันนี้น่ะสี่พันบาทนี่เป็นเงินของแม่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเด้อแม่ป้าเด้อ
โดยโดย
เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามสี่พันบาท เพิ่นฝากมาให้น้องมอม
อืม
และจักหน่อยหลังคลิปแล้วเฮาสิไปให้ลูกเจ้าไว้เด้อ
อืม
โดย และอันนี้นะเงิน อันนี้หั้นเงินหนึ่งล้านสามแสนสิบเจ็ดพันนี่เป็นเงินของอ่าแม่ตายเด้อแม่ตายอยู่ออสเตรเลียเพิ่นฝากมาเป็นเงินกีบ
โดย
และเฮาให้เฮามอบให้เจ้าเพราะว่าลูกเจ้าบ่กล้าเข้ากล้องเด้อ แต่ว่ามานอนพี่ก่อน อันนี้ตึกวัณโรคได้นี่นะ
โดย
อันเจ้าเจ้าเป็นวัณโรคนำบ่เพิ่นว่า
เป็นวันละโลกเนาะ
อืม
เขาส่งมาพี่ต้อง
เขาส่งมาพี่
ต้องให้มีแหละมีส่วน
เออเอออาการเป็นจั่งใดแม่ป้า
การมันก็
ยังบ่ได้ยังขาดผลการกวดตอบบ่ได้
แบบ มันเป็นในคอ
ยังมันกดขี้เออคนเลย
เป็นในคออืมแบบเจ้าไอเป็นเลือดนี่บ่
ให้เป็นเลย
เป็นเป็นได้จักมื้อแล้วหะ
เป็นได้สามสี่มื้อนะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีกับบ่าวเท่เนาะพาป้ามุกมาโรงพยาบาลเพราะว่าเอื้อหล่าเป็นคนมาพามาพี่น้องเอ้ยทีแรกลุงน้อยโทรหาว่า อาการป้ามุกอ่ะเมื่อยแฮงมาพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็เป็นเมื่อยมาหลายมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย วันนี้เอื้อหล่ากับพี่เกษาพามาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีก็มาอ่าน้ำลังเนาะโดยอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่ฮู้ว่าเป็นโรคหยังเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่าวพามีกับบ่าวเท่เมื่อกะประมาณบ่ายสองแหละพี่น้องเอ้ยน้องม่อมกับลูกชายเราลูกชายกกเราเป็นคนเฝ้าเนาะอ่าโดย และลุงน้อยเราบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยลุงน้อยเฝ้าอ่าบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะโดยก็มื้อนี้ก็สิเข้ามามอบเงินให้เพิ่นเป็นเงินของอ่าแม่ใจดีเนาะแม่ตายเพิ่นอยู่ออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาอ่าเบิ่งก่อนหนึ่งล้านสามแสนสิบเจ็ดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็ฝากมา อ่าให้ค่าน้ำมันรถบ่าวพามีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ให้ให้เนาะเมียลุงน้อยแน่พี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นก็ฝากมาหลายมื้อแล้วเนาะเพิ่นก็ให้ซื้อแนวอยู่แนวกินมาแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวพามีก็คิดว่าลาวบ่มีเงินไปหาแพทย์หาหมอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิเอาเงินจำนวนนี้มอบให้ลาวเป็นเงินของแม่ตายเนาะแล้วก็มีแม่ใจดีอีกท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางอ่าฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ฝากมาจำนวน สี่พัน บาทเพิ่นอ่าให้น้องมอมผู้เพิ่นเคยฝากมาแหละพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อหืดซื้อยาให้แม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามดอกพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็อ่าสบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่าวพามีก็สิมอบเงินให้ลาวเลยก็อ่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันอยู่ฝั่งไทยเนาะอ่าไปฮ้องเพลงพี่น้องเอ้ยโดยไปจั่งใดบ่าวพามีสิเข้าไปหาเลาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าลาวสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นยังถ้าผลตรวจอยู่พี่น้องว่าแม่ป้านี่อ่าเป็นโรคหยังแน่เนาะบ่าวพามีก็มากับเอื้อยหล่าพี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปอยู่อ่าแคมป์คลองเนาะเอื้อยหล่าเนาะ
โดย
อ้าโตเจ้าคืองามแท้มื้อนี้เอื้อยหล่า
สบายดี กล้องเจ้าว่างามค่ะ
เปิดเบิ่งดู กล้องข้อยงามเนาะที่จริงก็หน้าข้อยก็บ่ได้เป็นตาเดะ
อู้หน้าหน้าข่อยบ่ได้งามแต่ว่าใส่กล้องเจ้าเลยหน้างามงาม
โดยหั้นแหละคือข้อยมามื้อนี้ก็ข้อยมามอบเงินให้แม่ป้าเนาะเอื้อยหล่าเนาะ
โดย
เมื่อคืนนี้ก็พากันเมื่อดึกเติบกับเอื้อยหล่าพี่น้องเอ้ย
เด็กอัน
จุมเจ้าเฮ็ดจั่งใดพากันมาเมื่อคืนนี้ฮะ
อันป้านางกลางเอ้ยช้านางทั้งคอกทั้งหลังเอ้ยช้าเพิ่นก็น้ำหนักเพิ่นก็บ่ได้ไล่บ่ได้ขาดลุกกับข่อยได้เอาบ่ได้ก็คุ้งกึก้คุ้งกึก
โอ เพราะว่าอันเมื่อคืนเมื่อวานนี้น่ะข้อยน่ะพอดีว่าเมื่อเวียกทางบ้านโคกหั้นนะเอื้อยหล่าสิบโมงแล้วลุงน้อยโทรมาว่าอันป้าเมื่อยแรงข้อยก็เลยว่าเอ้าว่าคือบ่พาไปหาหมอว่าเนาะโอ๊ยเพิ่นว่าเบิ่งก่อนเพิ่นว่าแบบนี้ข้อยก็เลยโทรหาเอื้อยหล่าพี่น้องเอ้ยพอดีพากันมาโรงหมอดึกดื่นกลางคืนพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น ไปฮอดก็เพิ่นบ่อยากมาดอกแต่เราก็เคี่ยวให้มาแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเราเมื่อยดุหั้นนะ
โดย
เราก็อยากรู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นโรคหยังเนาะตอนนี้เราสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนแล้วก็จั่งสิมอบเงินให้เพิ่นเนาะเอื้อยหล่าเนาะ
โดย โดยโดย
โดยพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีก็ซื้อนมไปฝากลาวแต่บ่รู้ว่าเลาอยู่ตึกใดเฮ็ดจั่งใด
คือไง <laughs> ก็ไม่กลัว
ไปไป
ผู้ภาคกับภาคพวกอาบน้ำยังไม่ได้เห็นเลย
วันนี้แหละเขาสิบ่ยากซื้อไม้กวาดแหละ
ตอนที่จะโทรนะคอยอาบน้ำนะ
เออบ่เอาติงโทรย้ายไปไสเลย
ง่ายเลยใช่บอกอยู่ในห้องเก่าแหล้ว
จักแหล้วเราก็บ่รู้คือกัน
ง่ายบ่ได้ อยู่จนเช้าแล้วก็ออกเลยโลด
อืม
มันก็ไม่เรียก
เลี้ยงคนละเลี้ยงบ่เลี้ยงแบบนี้บ่แม่นเนาะ
อะไร
จักเราอยู่ตึกใดอันนี้
เจ้าโทรถามน้องมอม
ฮะ
โทรถามน้องมอม
เดี๋ยวเราโทรก่อน
ไปนั่งผมก็โทร
อยู่ไสน้อบาทนี่ ตึก หาเบิ่งก่อน คนเจ็บหลายหลายพี่น้องเอ้ย อาจจะอยู่ภายนอกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่างไป
ตอนนี้บ่าวพามีก็โทรหาน้องม่อมอยู่ เจ้าน่ะเมื่อเฮือนล่ะบ่นางเจ้าน่ะ
บ่ได้ไปเฮามาซักเครื่อง
เอาไผสะเผาเราน่ะ
อ้ายเฮากับพ่อที่บ่
อืม อ้ายกับพ่อ สมมุติว่าพ่ออ้ายเจ้าข้อยก็สิบ่ฮู้เนาะถามเลาแล้วเราบ่เข้ากล้องนำข้อย
เรามันบ่ค่อยเว้าเนาะ
เฮาบ่ไหวเฮาก็เลยมาก่อนหั้นนะเมื่อคืนเฮาเผาเมื่อคืน
เอออดเอาแหละนางเอ้ยแม่เฮาเนาะบ่ไหวกะ
แม่นแต่ว่าเฮามาเฮือนก่อนหั้นนะมื้อมื้อแลงเฮาไปใหม่
อืม เจ้าก็เปลี่ยนกัน แถวใดก่อบาดนี่
ย่างไปย่างไป
สุดเลยบ่
ยังกล้องให้เฮาเบิ่งเนี่ยก็ถ่าย
โยเจ้าเขาก็จับมายุ้มมายั่วอยู่เบิ่งแน่นี่น่ะมีหยังมียาครบสุดอยู่ไปจักถ่ายคลิปไปจักถือเนี่ยมาฝากแม่เจ้า
เจ้าย่างเจ้าย่างลงทางทิศใต้ตัว
เออหุ่นน้ำถ่ายไป
อืม เคเคสว่างรถละสิโทรหาดอก
เออสิบอกทางเจ้าย่างลงไปแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวาแล้วก็สื่อสื่อแล้วก็ แล้วก็มีต้นดอกคูณสีเหลืองแล้วก็
อืม
ไป
หลายตึกแท้นี่เนาะ
เอาแต่ละตึกก็ต้องแยกผู้ป่วยเด้
โอ้ มันแยกได้เนาะอันนี้มันเป็นหยังเด้อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เด้ติ๊กนะ
ตัวนี้บ่
พุ่น
เออ ตึกวัณโรคนี่บ่
เด้ให้
เอ้าเมื่อเราเราเป็นวัณโรคบ่ซะ เอ้าสั่งว่าแท้
เราต้องปิดปาก
อืมแม่นบ่
ยังยังพันห้อง <laughs> น้องพามีกัน
เดี๋ยวข้อยก็ย้านเนาะข้อยแฮงไป
วิ่งเข้ารถมาทางนี้ได้ได้เลยเนาะ
อืม ฮอดแล้วบ่มอม
เด้เห็นว่าตึกปูนเด้
เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกองหน้าแล้วโอ้ย
เด้ก็อีเกี่ยวเขาไปนั่นเด้
นี่บ่
เด้วันนรก
ไปฟังแล้วก็ตัก
อ๋อ
มาฮอดแล้ว
นี่บ่
ตึกวันนรก
อยู่ในนี่ติ
เดี๋ยวสลักกัน
โดยมาเลย มาพี่
ตั้งซะเลย
ลุงน้อยบ่ได้มาบ่
บ่
อืมเฮาถ่ายคลิปอยู่เด้อป้าเป็นจั่งใด
อ๋อเป็นยังไงแหละเมื่อย
เมื่อยยังเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
อืมเอาเวลาจับนำเฮาเนี่ย
อืมจักรตามก่อน
เออ
จะมาเล่าว่าหรือจะมาก่อน
ข้อยก็บ่เป็นถามแล้วบัดนี้เนาะลูกบ่อยู่แล้วบัดนี้สิเว้ากับไผบัดนี้
เด็กบักหำเอายา
อืมสิเอามาเราไปแต่เฮิงแล้วบ่ลูกเรา
มาน้ำมัน ไปเฮิง
อื
อืม
ม
อืมไปซื้อยา
ป้าใหญ่มาอยู่ตึกตึกนี่เนาะมันคืออยู่ตึกพุทธ
ตึก
ยาเขาเจ็บ
อันเขาว่าเป็นอะไรหะป้า
เป็นไรปะ
เป็นอะไรก็มันเมื่อยอยากเมื่อย
เมื่อย
โดย
เพิ่งกดเลือดด้วยค่ะ
คนที่บ่ได้ก็ยังบ่ได้
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้
อืมเอ้าเพิ่นบ่ได้เข้าน้ำเกลือให้เจ้าบ่ซะ
เอาแล้วมัน
การย้ายมาอยู่นี่แสดงว่าเป็นวัณโรคเนาะ
ยา
อืมอันนี้ตึกวัณโรคบ่ประตู
แม่น
โอ้โดยอาการน่ะดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดป้ายังเมื่อยกว่าเก่าบ่
ยังเมื่อยอยู่
ยังเมื่อยอยู่
เออจะถามก่อนจะได้เรื่องจะหน่อยจังเข้ามา
โดยโดย
มันจะมา
อืมเพิ่นเพิ่นใส่น้ำเกลือให้บ่หรือว่าจั่งใดนี่น่ะ
มันใส่น่ะยาฮะ
ใส่ยาให้
โดย
อืมเพราะว่าเราสิถามอันลูกอันน้องโทนี่ก็เพิ่นยังไปเอายาบ่ป้า
โดย
อืม
ยา
หากผลกวดยังบ่ได้บ่ผลกวดน่ะ
ผลกวดยังบ่ได้ไปเอา
ยังบ่ได้ไปเอาแต่ว่ามานอนพี้ก่อน
โดย
อันนี้ตึกวัณโรคเดะนี่น่ะ
โดย
อันเจ้าเจ้าเป็นวัณโรคนำบ่เพิ่นว่า
เป็นวัณโรคนำ
อืม
เขาส่งมาพี่ตรง
เขาส่งมาพี้
ตรงนั้นนี่แหละมีส่วน
เออๆอาการเป็นจั่งใดแม่ป้า
การมันก็
ยังบ่ได้ยังขาดผลการกวดตอบอะไร
แบบ มันเป็นในคอนี่
ยังมันกดเออกดเลย
เป็นในคออืมแบบเจ้าไอเป็นเลือดนี่บ่
ให้เป็นเลย
เป็นเป็นได้จักมื้อแล้วหะ
เป็นได้สามสี่มื้อนะ
อืมไปหาคุมื้อก็บ่บอกเราเจ้าก็ได้ <laughs> เออเดี๋ยวเพิ่นเลยส่งมาพี้เนาะป้าเนาะ
โดย
จั่งใดบาดนี้ ลุงน้อยเด้สิมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ลุงหน่อยจักสิมาหรือบ่มา
น้องม่อมน่ะเพิ่นเมื่ออาบน้ำบ่
มาอาบน้ำ
คือลุงน้อยน่ะเลาเลาเฒ่าแล้วให้เลาเฝ้าเรือนก็ได้หั้นนะเฝ้าบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
ก็ลูกหั้นแหละมามาเบิ่งป้าเอ้ย
ลูกมาเบิ่ง สองห้ำ
เออเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนกันบ่
เพิ่นเปลี่ยน
อืม เดี๋ยวเราโทรหาอันอันนั้นก่อน โทรหาน้องม่อมมัน ให้บอกอ้ายเลาเข้ามาก่อน โดยจักหน่อยเพิ่นมาพุ่นน่ะป้าเอ้ย อันนี้หั้นมีมีแต่เมื่อยบ่บ่ได้เจ็บหัวบ่
บ่ได้เจ็บหัวนี่แต่เมื่อย
อืมมีแต่เมื่อย
โดย
มื้อเช้านี่กินอยู่บ่ข้าวค่ะ
กินหั้นแหละ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
อืม ถ้าลูกมาก่อน เพราะว่าน้องโทนี่เป็นคนเฝ้า นี่เพิ่นมาพี่น้องเอ้ยแยกแยกต่างเนาะ เพราะว่าเป็นตึกอันนี้ นี่แหละ คิดว่าได้ผลกวดเพิ่นว่าแนวเพิ่นว่าอันมื้อเช้านี้อันตอนสองโมงเช้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเว้าวานนี้คืนนี้
โดย
เดี๋ยวให้ท่าอันน้องโทนี่มาก่อนคันเพิ่นสิให้ถ่ายจั่งถามอาการว่าเป็นจั่งใด โดยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีกลับเข้ามารอบนี้ ถือว่าอาการป้าก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ อายเด้พี่น้องเอ้ยลูกเราก็ได้บ่ได้กล้าเข้ากล้องเลยอันนี้ จั่งใดสิรู้ว่าอาการเป็นจั่งใด น้องม่อมเลาก็เมื่อบัดนี้ให้อ้ายมาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้น้องม่อมเฝ้าเบิดคืนเลยให้อ้ายมาเปลี่ยนบัดนี้เนาะ อืม อายบ่กล้าเข้ากล้องบ่ลี่ซ้ำ เอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิรู้ว่าอาการแม่เป็นจั่งใดอันนี้ เนาะ ป้า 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 อัน เฮาเฮามามื้อนี้เฮามามอบเงินให้เจ้าเด้อป้าเด้อ
เออ
ลูกเจ้าบ่กล้าเข้ากล้อง เออ เมื่อยแรงบ่ตอนนี้ค่ะ
เมื่อยอยู่
เมื่อย ลูกบ่กล้าเข้ากล้องซ้ำ เฮาสิมามอบเงินให้เจ้า อันอันนี้น่ะสี่พันบาทนี่เป็นเงินของแม่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเด้อแม่ป้าเด้อ
โดยโดย
เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามสี่พันบาท เพิ่นฝากมาให้น้องม่อม และจักหน่อยหลังคลิปแล้วเฮาสิไปให้ลูกเจ้าไว้เด้อ โดย และอันนี้น่ะเงิน อันนี้หั้นเงินหนึ่งล้านสามแสนสิบเจ็ดพันนี่เป็นเงินของ อ่าแม่ตายเด้อแม่ตายอยู่ออสเตรเลียเพิ่นฝากมาเป็นเงินกีบ
โดย
และเฮาให้เฮามอบให้เจ้าเพราะว่าลูกเจ้าบ่กล้าเข้ากล้องเด้อ และจักหน่อยหลังคลิปแล้วเฮาสิให้เพิ่นเก็บไว้ยินบ่
โดย
ลูกลูกเจ้าน่ะเพิ่นอายแม่ป้าเอ้ย
โดย
อันคือที่แรกเฮาก็ว่าสิอยู่เฝ้าเจ้าอยู่มื้อนี้แต่ว่าเฮาสิข้ามไปฮ้องเพลงอยู่ฝั่งไทยแล้วเฮาบ่ได้มีเวลามาเด้อป้าเด้อ
โดย
พู้นแหละมื้ออื่นพู้นแหละจึงเข้ามาใหม่ท่านหมอเพิ่นมาเลยอ่าจั่งใดกะเดี๋ยวอันเฮามอบให้เจ้าแล้วเลยเด้อโดยเป็นเงินของแม่ตายอยู่ออสเตรเลียหนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าพี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านสามแสนสิบเจ็ดพันแล้วก็อีกสี่พันเป็นเงินแม่ใจดีฝั่งไทยเด้อป้าเด้อ
โดย
จั่งใดก็เซาไวๆเด้อยินบ่
โดย
เออเซาไวๆดีเซาไวๆแต่หลังกล้องแล้วเฮาสิให้ลูกจะเอาไว้ให้เด้อป้าเด้อ
โดย
เพราะว่าน้องม่อมมาค้ำผู้เรามาหาเฮาก็ฟ้าวแน่ป้าเอ้ยบัดนี้เลยบ่ฮู้ว่าอาการเป็นจั่งใดบัดนี้เดี๋ยวสิถามเพิ่นหลังกล้องเด้อป้าเด้อ
โดย
แต่ที่แน่ๆมาพี่แล้วเพิ่นว่าเป็นวัณโรคเนาะ
โดย
อืมแต่อันอื่นเด้ซะป้ามีอยู่บ่แทรกแซง
บ่มี มีแต่วัณโรค
มีแต่วัณโรคอืมโดยโดยจั่งใดก็ดีเซาเด้อป้าเด้อ
โดย
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่กล้าเข้ากล้องซ้ำโอ้ยถ้าว่าแท้นี่อายแท้เนาะเออไปไปเฮากลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
พู้นแหละมาแต่ฝั่งไทยแล้วจั่งสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อป้าเด้อ
โดยโดย
ดีเซาไวๆไปเอื้อล่าเฮาบาดนี้
อ้าวยังถ่ายบ่น่ะ
ออก ออกแล้วบาดนี้
บ่บ่
มอบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องโทนี่บ่กล้าเข้ากล้องซ้ำอ้ายของน้องม่อมบ่กล้าเข้ากล้องได้อายผู้บ่าว
เราอายฮะ
ผู้บ่าวว่ะ
เอออายผู้บ่าวตอนนี้วันเราอายผู้บ่าว
บ่ลาวน่ะอายเป็นผู้บ่าวแหละอายหั่นน่ะยังเด็กน้อยอยู่
อ๋อ เราขนาดเราเล่นเฟซเราก็ยังบ่เอารูปเราลงหน้าเฟซนะ
แล้วเขาบ่กล้าหั้นนะก็บ่ว่าเขาเนาะเขาบ่กล้าเข้ากล้องก็เลยว่า มอบให้ทางป้ามุกและก็หลังกล้องเขาก็มอบให้ทางน้องน้องอันนั้นแล้ว
โดย
น้องโทนี่แล้วเป็นเงินของอ่าแม่แม่ใจดีฝั่งไทยเพิ่นฝากมา สี่พัน บาทนั่นล่ะเอ้ย
โดย
แล้วก็ท่านผู้ที่สองก็แม่แม่ใต้เพิ่นอยู่ออสเตรเลียหนึ่งล้านสามแสนสิบเจ็ดพัน
โดย
โดยที่ว่าฮอดแล้วพี่น้องเนาะอาการของป้าตอนนี้ก็คืออ่า
ยังเบิ่งอาการอยู่
เบิ่งอาการแล้วเพิ่นสิไปกวดเสมหะใหม่เนาะเออล่ะเพราะว่ายังบ่ได้กวดน่าจะแล้วปีใหม่เพราะว่าตอน
โดย โอ้นอนลายมือเติบด้วยนี่
แม่นนอนหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น่ะเพิ่นมาตึกอ่า
วัณโรค
วัณโรคอาจจะเป็นวัณโรคนั่นแหละพี่น้องเอ้ยป่วยเป็นวัณ
เพราะว่าไอหลอดเลือดเนาะ
ป่วยเป็นป่วยเป็นวัณโรคเพราะว่าไอสองสามมื้อมานี่ป้าเพิ่นไอแล้วเป็นเลือดออกมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นให้นอนตึกพิเศษเนาะตึกพุ่นแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่
อีกอ่าอีกแล้วปีใหม่ประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจึงได้กวดเสมหะพี่น้องเอ้ยว่าจังฮู้ว่าเป็นหยังแต่ว่าที่แน่ๆเนาะอาจจะเป็นวัณโรคหั้นแหละ โดยเนาะจังใดบ่าวพามีก็มามอบให้แล้วเด้อเนาะทางแม่ใจดีฝั่งไทย สี่พัน บาทแล้วก็อ่าแม่ต่ายเนาะอยู่ออสเตรเลียจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดพัน ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณให้แม่อยู่ดีมีแฮงทั้งสองท่านเด้อเนาะสุขภาพร่างกายเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนตลอดปีตลอดไปเนาะโดยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอาการลาวนำกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าบ่าวพามีพ้อกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยอยู่ที่อ่าฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ้ยไปจังไดคลิปนี้ไปแล้วสบายดี